ป้าแก้วลูกเบลอเลย
ใช่ใหญ่มาก
สดสด
เอ๋
<laughs> ถึงไร่สตรอเบอรี่แล้วนะคะ อันนี้คือเราเข้ามาเมื่อกี้เราก็ต้องเตรียมถังอะไรมาจากบ้านนะคะ แล้วก็ต้องไปชั่งน้ำหนักถังก่อนนะคะว่า หนักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็
เขาจะได้จดไว้
ใช่เขาจะจดไว้แล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่งไป
เรามาถึงที่นี่แล้วจะมีเจ้าหน้าที่บอกเราว่าทีมของเราจะอยู่แถวไหน
ล็อกไหน
ล็อกไหนก็ต้องเก็บแค่ล็อกนั้นห้ามข้ามไป ล็อกอื่น
โอ้นี่นี่ฝั่งนี้นี่เขาเพาะชำไว้อะสวยมากเลยต้องลงไปดู
ค่ะแต่อันนี้เจ้าหน้าที่เขาจะเก็บเองมันจะไม่เกี่ยวเขาจะไม่อนุญาตให้
อันนี้เขาจะเอาไว้จำหน่ายมั้งดูสิ
ให้พวกเราเข้า ใช่
สวยมากเลยสตรอเบอรี่ที่ลูกใหญ่
ปลูก แล้วก็น่าจะเก็บแล้วไปส่งออกอะไรพวกนี้ค่ะ
เดี๋ยวนะคะ เขาถามว่าพี่ต่ายอยู่ประเทศไหนคะเนี่ยบอกแล้ว
ตอนนี้อยู่เมืองอุปซอลาประเทศสวีเดนนะคะ
มาทัวร์คอนเสิร์ตค่ะ
มาทัวร์คอนเสิร์ตค่ะ แล้วก็วันนี้เป็น
วันว่าง
เป็นวันพักวันว่าง เมื่อวานก็ไปเที่ยวแล้วหนึ่งวัน วันนี้ก็มาอีกหนึ่งวัน
อันนี้ค่ะเราจะเก็บฝั่งนี้กันนะคะ
นี่ก็จะเป็นส่วนนี้ที่เขาจะจัดไว้ให้กับแบบนักท่องเที่ยวหรือใครมาแล้ว มาเที่ยวมาถ่ายรูปมาเก็บเองได้ ไม่ใช่ว่าใครเก็บได้เท่าไหร่แล้วเอาไปเท่านั้นเด้อ คือเก็บได้เท่าไหร่ก็ต้องไปชั่งน้ำหนักแล้วก็ต้องจ่ายตังค์ตามน้ำหนักค่ะ
เราต้องเดินไปนู่น
โอ้น่ะทีมงานไปฮอดไก่แล้วหนูละหนูผ้ายังเลยแล้ว
อย่าเพิ่งเมื่อวานไปเดินเที่ยวที่เมืองอันนั้นมา
หนูหนูย่างมองนี่หนูผ้าย่างมองนี่
เจ็บเท้าเลย
อ่าเพราะว่าข้างๆมันที่เป็นก้อนหินก้อนนี้
เมื่อวานเดินเป็นสิบกิโล
ใช่กลับถึงบ้านเป็นไงคะ
สลบ แทบไม่อยากอาบน้ำ
แล้ววันนี้ก็มาเดินอีกแต่ว่าวันนี้ไม่ไม่หนักเบาๆตรงนี้
อืม โหสตรอเบอรี่เขาน่าเก็บมากเลยเดี๋ยวจะให้ชมมันว่าลูกใหญ่แค่ไหนสะพายกล้องมาด้วย
ได้แต่จริงๆเห็นนะคะเนี่ยด้านข้างก็เห็น
ไหนอะ
เนี่ยด้านข้างก็เห็น
เนี่ยเหรอคะ
แต่เราต้องเปิดเราต้องเปิด
โหเนี่ยลูกใหญ่มากเลยอะ
ปะค่ะ หนทางยาวไกล
<laughs> พี่คะ
เพราะว่า
รอก่อน
ฝั่งข้างหน้านี่คือเขาเก็บไปกันหมดแล้วแล้วเขาก็จะเรียกไปนู่น
เมื่อกี้หนูโพสต์ภาพนิ่งพี่ไปที่เฟซหนูหนูโพสต์แต่ด้านหลังหนูบอกว่า แวะเจอสาวข้างทาง <laughs> นี่ค่ะถ้า
ขึ้นรถมาด้วยค่ะ
เก็บขึ้นรถมาด้วยค่ะ
อ่ะเดิน ออกข้างทางอีกแล้ว บาย
นี่เขาเก็บมาแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปเก็บสตรอเบอรี่แล้ว โอ้ยทางก็แบบว่า เดินลำบากมากเลย
หมดแล้ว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  มาเมื่อกี้ทางเป็นก้อนหินนะนี่เป็นดินเลยมามา
เราจะต้องไปเริ่มสตาร์ทตรงไหนเนี่ย
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะบอกเองนะคะ ว่าเราของเราอยู่ล็อกไหนกัน แต่โรงเรือนเขาก็เยอะมากเลยเนาะโรงเรือนที่เขาปลูก ปลูกสำหรับเก็บแล้วก็ไปขายส่งออกอะไรพวกนี้ค่ะ
โหอากาศดีมาก ใส่เสื้อนี่คือไม่ได้ร้อนนะคะ ใส่เสื้อนี่ยังหนาวนะคะ
หนาวค่ะหนาวต้องใส่เสื้อกล้ามข้างในด้วยค่ะ เด็กตัวเล็กๆเด็กฝรั่งตัวเล็กๆเอามาได้เก็บกับพ่อกับแม่ตาหักแห้ง นั่นน่ะนั่น กินได้ด้วยนะคะ เก็บเก็บแล้วกินได้เลยกินสดๆได้เลยแล้วก็
เราถามหลายคนตอนนี้พี่ต่ายอยู่สวีเดนค่ะ
น่ารักมากน่ากินด้วย
นี่น่ารักมากเลยนั่งกินด้วย
แปลงเราตรงไหนคะ
คือคือยังไง
เรา
อันนี้แค่ฝั่ง
เท้าตัวเองยืนแหละฝั่งเนี้ยของเรา
อ๋อแต่ฝั่งนี้ไม่ใช่
อ๋ออันนี้ห้ามเก็บ
ฝั่งนู้นฝั่งนี้แล้วก็อันนี้แล้วก็
อ่างให้พี่ต่ายล็อกนี้
อันนี้เราตั้งเป็นอะไร
นี่เลยได้ไหมคะ
ได้ได้
หนูกลัวนี่
ฝั่งนู้นก็ได้
แต่ว่าขอให้อยู่
ก็เออตั้งออโต้ก็ได้
ไม่แล้วอีตัวเล็กๆข้างล่างคืออะไร
ไหน
เนี่ย
อ๋อโอเคยาว
อ๋อไม่เกี่ยว
เนี่ย
ไอ โอ ไอ โอ
เราถุงไหนเราก็เอาไอ้ตัวสีสีส้มเนี่ยของเราไปวางไว้
พี่ต่ายพี่ต่ายเก็บตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแถวนี้เลย
อ่ะบอกก่อนบอกก่อน
เก็บเลยนะคะ ขอเก็บ เดี๋ยวขอชิมก่อนได้ไหม
ไหนขอดู
ชิมได้เลย
ได้ได้ได้
ไปที่นี่ไม่ได้ฉีดยาตรงนี้ลูกใหญ่มาก
ชิมก่อนชิมก่อน
พี่แก้วพี่แก้วถือไม้เซลฟี่ไลฟ์สดหน่อยถ่ายรูปพี่ต่ายแป๊บ
โอ้คุณสมบัติคุณข้ามได้ไงสองลูก
ถือไว้ก่อนนะ
ไม่ไม่สน
เดี๋ยวให้พี่แก้วถือไว้ก่อน
ทำไง
อร่อยไหมบอส หวาน
หวานมาก
ตรงที่บ้านเขา
นี่ทางขนาดเก็บจากต้นต้นเลยนะคะ
อ่ะเดี๋ยวถ่ายภาพนิดนึงพี่ต่ายก่อนนิดนึงค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงหาก่อน
โอ้ยเด็กน้อยเด็กน้อยเด็กน้อยมา นี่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 ข้างบนข้างบน
โอ้ย
รักรักค่ะ
เจอเจอแม่นี้นะไม่คือเขาอย่างนี้เขาเขากลัวคือที่นี่มันก็แปลกๆแล้ว
แม่ถ่ายเมื่อกี้ใครถ่ายพี่แก้วไปถ่ายเหรอ
ไม่ได้หรอว่ามันน่ารักก็เห็นแล้วถือกล้องไง
นี่จะบอกว่าเจอใหญ่มากยิ่งกว่า
พวกที่เอ่อผิดเพศทางเด็กไง
แล้วเป็นไงคะแหละนิดนึงค่ะหลังนี้นิดนึง โอ้เดี๋ยวแฟก
ถ่ายเลยเดี๋ยวจะกินเดี๋ยวจะกินตับเลย
โอเค
ชีวิตเนี่ย
หลังนี้นะหนึ่งสอง โอ้ ลูกใหญ่มากเดี๋ยวแป๊บนึง
ลูกใหญ่มาก
ดูพี่ต๊อบเก็บ
พี่ต๊อกได้ลูกใหญ่ไหมคะ
นี่นี่พี่พี่ต่ายพี่ต่ายเอาเอาเอาที่เอาที่พี่ต๊อบมาถ่ายรูปไว้
อันนี้คืออันนี้คือเข้าปากเลยนะคะ
โอ้
ไม่ไม่ต้องเก็บเข้ากลับบ้านเข้าปาก
ไม่ใช่พี่ต่ายเอาเอาโชว์ในในมือนี่นะคะเดี๋ยวหนูจะถ่ายรูปภาพนี้
เอาเข้าปากไปเลย
มันลูกใหญ่มากมันแล้วแต่ว่าเราจะไปเปิดเจอ
โอ้ พี่ต่ายหันมาทางนี้หันมาทางนี้
ป้าแก้วสลับหน้าก็ได้นะ
ไม่ใช่นี่ล็อกพี่ต่ายล็อกนี้แหละแต่เดี๋ยวหนูจะถ่าย
ป้าแก้วยืนได้ทั้งสอง นี่อันนี้ก็ได้ แต่ว่าเราเจอแค่ลูกนี้มันก็
พี่ต่ายหนูขอภาพนิ่งลง
แล้วก็ผ่า
แบบนึง อุ้ยมันเละ
เละเละเข้าปากไปเลย
อุ้ย
อร่อยค่ะ
อาหารนิดนึง แป๊บนะคะปักปรับกล้องมันสักที
อร่อยอร่อย
แสงอะโอเค
อุ้ยปากเลอะเลยนะกินนะ
อร่อยเป็นไง
โอเค อ่าอีกทีอีกทีอีกที
อุ้ย
โอเคสองสามถ่ายทางนี้ดีกว่าถึงทางนี้ โอเคถ่ายตรงนี้แหละ
โอเคไหม
อ่าสวยอีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่ง
ได้หรือยังถ้าได้ก็เอา
โอเคสองสาม
โอเค
อุ้ยอีกทีทีทีขออีกที
เนี่ยวางลงไปแล้ว
เอาเอากระป๋องลง
น้องน่ารัก
อ่ะเดี๋ยวเราค่อยถ่ายภาพนิ่งทีหลังดีกว่า
ได้ดีกว่าเพราะว่ามันมองไม่เห็น โอ้ยเสียดายเนาะมันเละหมดเลย
พี่ก้าวจะไปเก็บไหม
ป้าแก้วดูเนี่ยค่ะเสียดายมันลูกเบ้อเร่อเลยแต่ว่ามันมัน
เอามา เดี๋ยวหนูเอาหนูไล่เอง
อ๋อมันเล็ก
เน่าไหมคะ
มันไอ้นี่ไปหมดแล้ว
มันโดนบีบ
เนี่ยอย่างเงี้ยสวย
เห็น เห็นบอนูว่ามา
เห็นเดี๋ยวไปถ้าอ๋อสุขายก็หนูถ่ายเองก็ได้
นี่ไหม
ดูนางนางให้โทรศัพท์นางไม่ใส่ใจเลยนะ
อืม
นี่ไหมเสียดาย
ไหน
เนี่ยคือมันเน่าทั้งสามลูกเลยแต่ว่าลูกใหญ่มาก อีหลี เอาว่างไว้คือเก่า นี่นี่อันนี้
พี่ต่ายเนี่ยลูกนึงนี่ทำไมพี่ไม่เก็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
นี่ลูกก็เริ่มเลย
อย่าพึ่ง <laughs> ใจเย็นเย็น
นี่ค่ะบอส
ป้าแก้วถามป้าแก้วอยู่ไหน
อืม
อยู่นี่
อ่าใส่เลยค่ะ
เก็บไปเองเลย
ทำไมบอสเก็บแต่ลูกเละๆเหรอคะ
<laughs> ไม่อันนี้ก็มันเน่าแล้วนะหนู
เหรอนี่ไงพี่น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 ี่เต็มเลยนี่นี่ฝั่งเนี้ย
เดี๋ยวเราต้องดู
เออเราไปเก็บฝั่งนี้ไปเก็บฝั่งบอส
<laughs>
นี่ ดูนาง
นี่ตัวเอง
นางดูการ์ตูน
ใหญ่
ก็
นางดูการ์ตูนนางน่ารัก
วัน อันนี้เขาก็จะมากันมีบางทีก็เป็น
อ๋อ เขาเก็บ
เด็กๆวัยรุ่น
ปากนาง
นั่งรถเมล์มาแล้วก็มาลงแล้วก็เดิน
ปากแดงมาก
เดินเข้ามาเป็นกิโลเลย
เข้ามาอาจจะไกลนิดนึง แล้วก็บางคนก็มาเป็นครอบครัวมากับลูกอะไรพวกนี้ค่ะ พาเด็กๆมามันก็เป็นกิจกรรมน่ารักน่ารักเนอะ
เจอบ้างไหมคะพี่สตรอเบอรี่อ๋อนี่ไงนี่ไง
เจอค่ะเจอแต่ว่าจะมีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่นะคะ มัน
นี่ ไหนดูไหนดู
สดสด
จะบอกว่าสตรอเบอรี่นี่ลูกใหญ่มากหวานด้วยเนี่ย
อ่ะเรา มาค่ะ
นู่นไง อยู่ที่พี่เต๋าเต๋าโชว์หน่อย เป็นพวงเลย
ขึ้นสุกเป็นพวง
เออ เก็บไปก่อนหน้าเราเยอะแล้วมั้ง
เก็บไปด้วย
อืม
ตอนแรกพี่เขาบอกว่า ทำพริกเกลือมาด้วยก็ได้แต่ว่าพอมาถึงแล้วเรามาชิมคือ ไม่ต้องจิ้มพริกเกลือเลยค่ะมันหวาน
อร่อยมาก
อร่อยจริง
อืมมันสด
แต่นี่ไงข้างใต้เนี่ยเออนี่นี่ลูกใหญ่
ไม่แต่มันใหญ่อยู่แต่ว่ามันอาจจะมีเปื่อยๆตรง
ไปดูนะ
ปลายนิดๆโอ้ยกินหอดบ้านเขาเนี่ยเนาะ
มันไข่ลูกเล็ก
เมืองไทยก็มีค่ะแต่ว่ามันมัน มันก็อาจจะด้วยสภาพดินฟ้าอากาศไม่เหมือนกันเนาะ
เดี๋ยวดูไปฝั่งนู้นด้วยนะ
ก็เหมือนกับว่าของเขาเป็นต้นฉบับ
พี่ต่ายเนี่ยลูกหนึ่งหนูเก็บเองเลย
เก็บเลยน้องพาเก็บเลย
เนี่ยฝั่งนี้เต็มเลย
ไม่มันมันมีอยู่แต่ว่าเออ
อ๋อมันเน่าใช่ไหม
เราต้องต้อง ต้องหมุนดูทุกมุม
ใครอยากเก็บสตรอเบอรี่กับพี่ต่ายมั้งคะเนี่ย
เอา เน่า <laughs>
ต้องเก็บเองนะ
กำลังตั้งใจหาดูผ้าขาดแค่ในเด้อ
<laughs> ตั้งใจหามากหนูเห็นแล้วลูกหนึ่ง
โอ้ยเละอีกแล้ว
พี่อย่าเอาลูกเละสิ
ไม่มัน
นี่นี่นี่พี่ต่ายเนี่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 ยใต้นี่ใต้นี่เนี่ยนี่นี่เออนั่นนั่นนั่นสองลูกเอา
อันนี้เหรอคะ
เก็บ
ป้าแก้วป้าแก้วข้ามไปยังไงน่ะ
โอ้พี่พี่ต่ายเด็ดไปทั้งพวงเลยสิอู้ลูกใหญ่มากเลย นี่นี่แหนมาดูหน่อยนี่ใหญ่จริงๆดูบนฝ่ามือเลยเกือบเต็มเลยเนี่ย <laughs> เจอไหมล่ะ
เจออยู่
พี่โอ้โหพี่แก้วเดินข้ามสตรอเบอรี่ไปได้ไงเนี่ยเยอะแยะเลยเนี่ยเนี่ย
เจออยู่แต่ว่า
อ๋อไม่พี่เก็บฝั่งนู้นไม่ได้เก็บฝั่งนี้
อ๋อเหรอฝั่งนี้ใช่ไหม
พี่เก็บอีกฝั่งหนึ่ง
ผสมผสานกันไปนะคะมันอาจจะไม่ได้มีลูก โตๆทั้งหมด ใช่ลูกใหญ่แต่ว่ามันมันมัน มันสดข้างบนแต่ข้างล่างมันเน่ากับมีมันก็เก็บมาได้
เออ
เออก็เป็นประสบการณ์ดีๆในชีวิตเนาะ
อากาศดีมากเลยค่ะที่นี่
ใช่ค่ะ เพราะถ้าอยู่ที่ที่เมืองไทยคือจริงๆเราก็ยังไม่มีโอกาสได้ทำอย่างนี้เนาะ
ไปเก็บที่เชียงใหม่ก็จะไปก็ไม่ได้ไปสักที
อ๋อจะไปก็ไม่ได้ไปทันทีเชียงใหม่เอ่ย
เคยได้มาสวีเดนเลย
กาญจนบุรีเอ่ยที่เขาบอกว่ามีปลูก
พี่ต่ายร้อนหลังเนี่ยค่ะข้างหลังอะค่ะสองลูก
เอา เออแต่จริงๆเรามีอยู่เดี๋ยวนะ ตรงไหนคะ
นี่ไง
อ่ะลูกเล็กๆก็เก็บได้
น่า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 
โอ้ยฝั่งบอสได้เยอะเลยอะลูกใหญ่
เน่าหรือเปล่า
ไปไกลเลย
โอ้ยใช่เออทำไมเราข้ามไป
โอเคเดี๋ยวนะ
ตั้งไม่ก็เก็บล็อกนั้นไงคะ
พี่ต่ายพี่ต่ายหนูขอทางนี้นิดนึงค่ะ เงยหน้าเงยหน้าจับสตรอเบอรี่ขึ้นมาให้นิดนึง
แป๊บนึง
เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งให้ แต่ถ่ายในมือถือนี่แหละกล้องใหญ่มันแสงอะ
เดี๋ยวนะ ขอเต็มมือนิดนึง
อันนี้นะคะหนามนี่เจ็บนะอย่าจับนะ
หนามเหรอ
เนี่ย มันมีอยู่ต้น เนี่ยก็อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
นี่นะมัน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 จะเหมือนกับร้อนร้อน
มาค่ะแต่พอแล้วมั้ง นี่ดี
แป๊บนึง
<laughs> พี่แก้วหลบแป๊บ หลบแป๊บหนูถ่ายภาพนิ่งเห็น เห็นก้าวไปอีก
ว่า สามคนนี้ที่ถ่ายอยู่ได้
โอเค
เห็นไหมคะ
อ้าว แป๊บนึงนะหนึ่งสองโอเค
ไม่หนูเดินมาหนู
โอเคอ่ะ ไปเก็บต่อ
ใคร หนูว่าผ้าไทยสอนเก็บให้น้ำในเด้อ
ถ่ายภาพนิ่งเหรอ
จ้าจะส่งลูกกลับบ้าน
เดี๋ยว ถ่ายภาพนิ่งตอนเก็บเหรอพี่ใจเย็นนะมือหนูก็จะสั่นดิ
เอา ก็มือถือ
โอเคโอเค
มือถือกล้องไล่กันนิ่งๆเนาะ
จ้าอ่ะเก็บเลย
ยางมาน้ำเอายางมาน้ำเร็ว
<laughs> ตอนนี้ทำทั้งสองอย่างทั้งไลฟ์ทั้งถ่ายรูปโอ้โหชีวิต
ๆมองไม่เห็นด้วย นี่ลูก
ทำไมบอสเก็บไวจังเลยอะลูกใหญ่ๆเนี่ย
ลูกใหญ่ๆมาเลยนะ พี่แก้วพี่แก้ว
<laughs> ผสมผสม ปวดขา
ปวดขาจริง โอเค
โอ้ยเดี๋ยวนะ
พอไหน stop ไหม
ไปแล้วเหรอ
จะ stop ไหมอะ
เห็นแวบๆฝั่งนี้
สิบห้านาที
โนว่าแมนอยู่บ่นี่
ใช่นี่ไง
อ๋อนั่นไงนี่ไงพวงนี้
อันนั้นเสียเน่าเปล่าโอ้ไม่เน่าไม่เน่าเก็บ
ก็
ได้อยู่
ก็จะไม่ได้แล้ว
เยอะละ
อึ๊บ
มาเรื่อยๆพี่ไต่เก็บมาเรื่อยๆ
เดี๋ยว
เก็บเพลินเลย
โอ้ยเน่าอีก
น่าไม่ต้องเอาไปนะพี่
แต่ว่าคือจริงๆอ่ะมันกินได้
กินได้เลย
ตรงที่มันเน่าเราก็ไม่ต้องกิน
<laughs> ร้อยหนึ่งนะค่าค่าเช่าหนึ่งค่าเข้าหนึ่งร้อยโคน
อืม
เสร็จแล้วเราต้องไปเสียค่าช่างสตรอเบอรี่อีก <laughs> อ่าตรงนี้เลย
<sighs> ปวดขา
นะคะ
กินน้ำกันบ่คะ กินข้าวแรงแล้ว
กินโชว์เหรอ
สตรอเบอรี่ล้างปากบ่
ตอนนี้ที่บ้านกี่โมง
<laughs>
สองทุ่มแล้วมั้ง
โอ้สองทุ่มแล้ว
สองทุ่มตอนนี้ที่นี่ประมาณ สามโมง ใช่ปะ เดี๋ยวนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าเออที่นี่บ่ายสาม
ต้องนับย้อนกลับ
นับย้อนกลับพี่ต่ายได้ไงสามลูกแล้วน่ะ ห้าลูกเลยใต้แล้วน่ะ
ใช่ล่ะ
นั่นเลยเปิดขึ้น
โอ้ยเหยียบไปนี่จนแบบ
เละ
พ่อแก้วหนูมองไม่เห็นหนูเหยียบเละแล้วก็ตัวเองก็เหยียบอยู่ตรงนี้ <laughs> โอ้ยแล้วมันก็จะเลอะตัวเองได้แบบนี้
อ่ะเก็บดิแล้วก็เดินไปข้างหน้า เออ นั่นไงตั้งเยอะ
เออโอ้ย
ระวังหนาม
แต่พี่เขาบอกแล้วแต่ไม่ทันเพราะว่าต้นมันอยู่เตี้ยๆติดกันกับต้นสตรอเบอรี่ เราต้องให้ระวังนิดนึง
เออ
ต้นหนามบานเพื่อนมันอยู่ติดเพื่อนๆกับสิคือต้นผีหมอบบานเฮาไหมคะ ต้องระวัง หนามผีหมอบ
เขาก็นั่งมองนะว่าเราไลฟ์อ่ะ
โอ๊ยแต่ตรงนี้เยอะเลย เก็บอยู่จุ่มเดียวก็ได้แล้วนี่
ใช่ อันนี้เหมือนสตรอเบอรี่ของแท้จริง ลูกมันใหญ่มาก <laughs> ลูกเล็กๆเหรอ นะ
เนี่ยค่ะบางทีในพวงหนึ่งสี่ห้าลูกมันก็อาจจะมีลูกเปื่อย
พี่ต่ายพี่ต่ายเดินมาตรงนี้เลยค่ะ พี่ต่ายมา stop ตรงนี้เลย เพราะแสงมันอยู่ฝั่งนี้ ไลฟ์ตรงนี้นะคะ
ๆแก้วเก็บไปหมดแล้วมั้งคะเนี่ย
ใช่ แล้วก็ตรงนี้ ไปเดี๋ยวเราจะไปเก็บต่อลาแฟนเพลง ไลฟ์กันให้หาย
เดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บต่ออีกนิดนึงนะคะว่าใกล้จะเต็มแล้วเออเรายังไปไม่ถึงครึ่งแถวเลยแต่ว่า กระป๋องเรามันเล็กไปหรือยังไง <laughs> แต่มันดกมันดกมันเยอะด้วย
แสดงว่าจะมาเก็บนี่แล้วก็ไปทานกันเนาะ
ใช่ค่ะก็เหมือนเรา แต่จริงไปซูเปอร์มาร์เก็ตมันก็ซื้อได้มันก็ได้อีกอีกบรรยากาศหนึ่งแต่ว่าเรามาเก็บเอง
เขาบอกถ่ายใกล้ๆได้ไหมอันนี้ไม่ใกล้พอเหรอ
อืมเรามาเก็บเองก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่งก็เหมือนเรามาซื้อสดๆที่ไร่ค่ะแต่ว่าเราต้องลงมือเก็บเอง เออ
ไปบ๊ายบาย ก็ทางบ้านก็ฝันดีนะ
ทานข้าวอิ่มแล้วกะสตรอเบอรี่ล้างปากเด้อ สองทุ่มแล้วก็เข้านอน หลับฝันดีนะคะพรุ่งนี้ก็ต้องลุยงานกันต่ออีกเออลาเพียงเท่านี้ก่อน เพราะว่าออกจากไร่สตรอเบอรี่เราก็จะมี โปรแกรมกันต่ออีก <laughs> เพราะที่นี่ยังมีมืด <laughs> โอเค บ๊ายบาย ไปละเด้อฝันดีสุขุสุขคน เดี๋ยวเข้ามาทักทายใหม่นะคะ แมวแมว